ชนนะครับวันนี้ผมทำแทนท่านผู้ว่าการจังหวัด หลังจากนั้นเจ้าที่ก็จะยกร่างลงมานะครับเมื่อเจ้าที่ยกร่างลงมานะครับ ทางผู้ควบคุมแถวจะสั่งแสดงการเคารพนะครับ แล้วก็ ศพก็จะเคลื่อนไปพวกเราทำความเคารพและ ผลัดหน้าตามไปนะครับพอขึ้นรถแล้วก็จะสั่งแสดงการเคารพอีกครั้งนะครับก็ขออนุญาต จากขวาซ้ายหัน ใครใครสั่งครับ ศพก็ขึ้นร่าง
เอาว่าสิบบาทแต่ว่า
ไอ้ชุดนี้ ไม่ถูกใช้เพราะอะไร
อะไร ไอ้ ความวิกฤต
เนี่ยกองไปตรงนี้
จริงเหรอ การมายัง
กองที่ตรงนี้
ไม่เป็นกากไม่ได้เลยชี้ จุดจุด สองจุด
ไม่แล้วกู้ภัยมีบอร์ดมีอะไรบอกนั่นนะมีอุปกรณ์บอกว่า
ลอยไว้คนเลยลอยไว้
โอเค
อาสาเราก็
เออตอนตอนนี้เรือเรือขึ้นขึ้นเรือหกหนึ่งหนึ่งยัง
รองผู้อำนวยการ ศูนย์อำนวยการรักษาความปลอดภัยของชาติทางทะเลจังหวัดชุมพร ขออนุญาต นำร่างผู้ประสบภัยจำนวนหนึ่งราย ขึ้นที่ฝั่งของจังหวัด ชุมพร เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับอสครับ
ไปออก
เอ่อแป๊บนึงครับใจเย็นใจเย็นเอ่อจับจับให้ตรงกันครับเดี๋ยวรอก่อนครับ รอก่อนครับพอแล้วค่อยเดินครับ จับให้ตรงกันครับ เดินครับ เอ่อน้องทหารนำส่งด้วยครับเผื่อ มีมีน้ำหนักอยู่ครับ
เดี๋ยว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 
แสดงความเคารพตรงหน้าเคลื่อน
เจ้าที่ที่นำส่งครับ เจ้าที่นำส่งครับ เจ้าที่ที่นำส่งขึ้นไปรถคันนี้ครับ ครับ ช่วยบอกทางศูนย์ใหญ่ด้วยว่าเป็นร่างของเวลา ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ ของวันนี้นะครับ ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ ครับ
เดี๋ยวส่งต่อไป ต้องถุงมือใส่เรียบร้อยนะ กำชับเจ้าที่ใส่ถุงมือเรียบร้อยนะภาพมันออกไปขอบคุณมากขอบคุณ เดี๋ยวผมผมขออนุญาตนะครับอาจจะมีร่างต่อไปเดี๋ยวได้รับแจ้งขอทุกหน่วยพร้อมกันณที่นี้นะครับโดยผมจะให้ทางสอนชนกับป้องกันจังหวัดเป็นผู้แจ้งประสานครับขอบคุณทุกท่านครับ ชั่วโมงกว่า
เขาแจ้งมากี่
แจ้งมาเมื่อกี้
ใช่ครับรออีกกี่ร่างครับเท่าที่ได้รับแจ้งอีกกี่ร่าง
น่าจะอีกสัก แน่นอนแล้วประมาณหนึ่งร่าง
หนึ่งร่างก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอกันอยู่ครับยังไม่กล้ายืนยันครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนะครับรอแป๊บ โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับทุกท่านขอบคุณครับ